นมเป็นอาหารที่มีประโยชน์ เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดี มีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูก มีวิตามินเกลือแร่ที่ครบถ้วน แต่ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับการดื่มนม เรื่องแรกเนี่ยเป็นความกังวลเกี่ยวกับความสะอาดแล้วก็เชื้อโรคที่อาจจะมากับนม แต่นมที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็น UHT Sterilization หรือ Pasteurization มีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลนะคะ เกี่ยวกับเชื้อโรคที่จะมากับนม และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อไม่นานมานี้มีนักวิชาการจากทางสหรัฐอเมริกาได้ออกมาให้ข้อมูลว่านมอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทาง WCRF หรือว่ากองทุนวิจัยโลกยังไม่สรุปนะคะว่านมเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากจริง อีกทั้งเป็นข้อมูลจากทางฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกา ซึ่งคนทางยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ยกินนมมากกว่าคนไทยถึง 8 เท่า ดังนั้นเรายังกินนมได้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ถ้าเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ WCRF World Cancer Research Fund หรือกองทุนวิจัยมะเร็งโลก จากตารางของ WCRF นอกจากนมวัวยังไม่มีข้อมูลว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งแล้ว ยังพบว่านมวัวลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
ลำไส้ใหญ่ด้วย
นมวัว 1 แก้ว มีโปรตีน 8 กรัม มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนกว่านมพืช มีไขมัน 8 กรัม มีคาร์โบไฮเดรต 12 กรัม คาร์โบไฮเดรตในนมวัวจะอยู่ในรูปของน้ำตาลแลคโตส น้ำตาลชนิดนี้ต้องถูกย่อยด้วยเอนไซม์แลคเตสเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้เป็นพลังงานได้ แต่ในคนไทยส่วนมากเมื่อโตขึ้นก็จะกินนมน้อยลง ทำให้เอนไซม์แลคเตสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีความสำคัญต่อการย่อยนม ลดน้อยลงหรือว่าบางคนไม่มีเลย พอกินนมเข้าไปแล้วไม่มีเอนไซม์ที่ย่อยนม ทำให้หลายคนก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าท้องเสีย ในปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมซึ่งปราศจากน้ำตาลแลคโตส ก็คือเป็นนมที่ผ่านกระบวนการดึงน้ำตาลแลคโตสออกไป ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาในการย่อยน้ำตาลแลคโตสค่ะ มาดูกันค่ะว่านมวัวในปัจจุบันมีกี่ประเภท ประเภทแรกก็คือนมครบส่วนหรือนมวัวปกติ ประเภทที่ 2 ก็คือนมดัดแปลงส่วนประกอบ นมลดปริมาณไขมัน จะแบ่งเป็นนมพร่องมันเนย ซึ่งจะลดปริมาณไขมันลงเหลือ 50% นมขาดมันเนย เป็นนมที่ไม่มีไขมันหรือ skim milk เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก คนสูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัว มีไขมันสูง นมลดปริมาณแลคโตส เหมาะสำหรับคนที่ดื่มนมแล้วมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสีย นมแต่งรสแต่งกลิ่น แต่งรสแต่งกลิ่น เช่น นมช็อกโกแลต นมสตรอเบอรี่ โยเกิร์ตแบบเข้มข้น ก็จะเป็นการนำน้ำนมไปหมักกับเชื้อแบคทีเรียบางชนิด ทำให้น้ำตาลแลคโตสกลายเป็นกรดแลคติก เกิดความเปรี้ยว ทำให้ทานง่ายไม่เลี่ยน และยังช่วยในระบบขับถ่าย สำหรับผู้ใหญ่นะคะ กรมอนามัยก็แนะนำให้ดื่มนมวันละ 1 แก้ว โดยมีวิธีการเลือกดังนี้ คนทั่วไปก็แนะนำให้ดื่มนมได้ทุกประเภทนะคะ วันละ 1 แก้ว แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีแนะนำเป็นนมรสจืด เพราะว่ามีน้ำตาลแล้วก็แคลอรี่ต่ำที่สุดค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนมรสจืดนะคะ ก็แนะนำให้เลือกกินนมรสชาติที่ชอบได้เลย กินนมดีกว่าไม่กินค่ะ คนที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็แนะนำให้กินเป็นนมไขมันต่ำ นมพร่องมันเนยหรือว่านมขาดมันเนยวันละ 1 แก้วค่ะ คนที่มีปัญหาในการกินนมวัวนะคะ อย่างเช่น กินแล้วมีอาการท้องอืดท้องเสีย ก็แนะนำให้กินเป็นนมที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตสวันละ 1 แก้วค่ะ สำหรับผู้สูงอายุก็แนะนำให้กินเป็นนมที่ไขมันต่ำหรือว่านมที่ปราศจากน้ำตาลแลคโตสวันละ 1 แก้วค่ะ ก็แนะนำให้ทุกๆคนดื่มนมวันละ 1 แก้วนะคะ เลือกนมประเภทที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด มีประโยชน์แล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย